ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับพ่อใจดีคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 27 คือวันอาทิตย์พี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ มื้อนี้ปู่ มงคลพี่น้อง นะครับ ได้ส่งแนวทาง มาให้พ่อใจดีเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พ่อใจดีก็ได้เอามานำเสนอพี่เสนอน้อง คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเบิง ปู่มงคล เพิ่นส่งแนวทางตัวใดเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะ งวดที่ผ่านมาปู่มงคล ก็เฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพี่น้องนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 25 เห็นผลงานของปู่มงคลแล้ว วันที่ 28 คือวันจันทร์ที่สิถึงนี้ ที่สิฮอดนี้ ปู่มงคล จัดให้พี่ให้น้องคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวไปใส่วันที่กัน วันที่ 28 เมษายน 2568นะครับสำหรับปู่มงคล นะครับ ลาวพัฒนา ปู่มงคล นะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องเพิ่นวิ่งยังให้พี่ให้น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นะครับปู่มงคลนะครับวิ่ง นะครับวิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บน ล่าง3 8นี่คือแนวทางของปู่มงคลนะพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้อง วิ่งบนล่าง3กับ8พี่น้อง นะครับ ก่อนสิไปจับคู่พี่น้องมาเบิ่งแนวทางผลงานงวดประจำวันที่25ที่ผ่านมา เนาะพี่น้องเนาะงวดที่25ที่ผ่านมาพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างเด้อ5กับ9พี่น้อง งวดที่ผ่านมาของวันศุกร์ที่25พี่น้อง นี่คือผลงานของปู่มงคลพี่น้อง จับคู่50 53 57 59 94 95 96 97พี่น้องเป็นจังไดพี่น้อง แนวทางของปู่มงคล5มาตรงๆจับคู่57ตรงๆพี่น้อง สุดยอดของความแม่นยำสุดยอดของความคม ปู่มงคลกลับมาแล้วพี่น้องให้พี่น้องพยายามติดตามนะครับ แนวทาง7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งปู่มงคลจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะนะครับว่าเพิ่นสิจับคู่ตัวไหนอันนี้คือผลงานย้อนหลังพี่น้องเอามาให้พี่น้อง เบิ่ง พี่น้องได้รู้จักเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งปู่มงคลสิจับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ สิถืกตาถืกใจพี่น้องบ่ก็อยู่ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเด้อ นะครับของปู่มงคล นะครับ ปู่มงคลจับคู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ3 0พี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องเด้อพ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางเนาะ นะครับเอามานำเสนอ เพิ่นให้มาจังได พ่อใจดีก็ต้องลงตามนั้นนะครับ อยู่กับพี่กับน้องจะเป็นคนตัดสินใจนะครับ มีผู้ใดบังคับนะครับนะ36 38พี่น้อง นี่คือสุดยอดอีกหนึ่งอาจารย์พี่น้องนะครับ นี่คือนะครับ การจับคู่ของปู่มงคลนะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องไม่มีพลาดเด้อบ่ว่าอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งพี่น้อง ต้องมาให้เห็น นะครับ วิธีการถ้าสิเอาหมดทั้งเจ็ดอาจารย์ ง่ายนิดเดียวพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทุกอาจารย์แล้วก็คัดแยกออกมาตัวใดตรงกันบ่ตรงกันถ้าตรงกันคัดแยกออกมาถ้าบ่ตรงกันคัดแยกออกมาพี่น้องนะครับ มันเหลือไม่กี่คู่พ่อใจดีสังเกตเบิ่งมันเหลือไม่กี่คู่เด้อให้แยกออกมายังไงก็ถูก พี่น้องเอามาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองเนาะ8 0 8 1 8 3 8 9นะครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลจัดให้พี่ให้น้อง เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้อง สิตัดสินใจนะครับ ในการลงทุน พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดนะครับ วันที่ 28 เมษายนพี่น้อง 2568 ลาวพัฒนาปู่มงคลเนาะ วิ่งบนล่าง3กับ8ได้พี่น้องได้จับกูให้30 31 36 38พี่น้อง80 81 83 89พี่น้องนี่คือแนวทาง ของปู่มงคลพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง จาก10งวดติดกันได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ